สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าชาววัวชาวควายเฮาขอให้โชคดีโชคหมานทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องมื้อนี้รัฐบาลเพิ่นก็ <laughs> สิให้โชคให้ลาภเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดฝันดีเมื่อคืนนี้ก็เสี่ยงโชคเอาพี่น้องมื้อนี้นะครับผมขอให้ได้หกล้านสิบสองล้าน อ่า หลายๆล้านพุ่นละสามสิบล้านไปพุ่นละพี่น้องอ่ะมันมานกันทุกผู้ทุกคนอวยพรให้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนรอชมควายงามนะครับผมบ้านสมหวังชาแนลก็ ฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยพี่น้องนะครับผมอ่ะไปสิพาชมเป็นไล่โตบานนี้นะครับผม เบิ่งควายงามนะพี่น้องเนาะ มานแล้วบ่เดียวนี่เฮ้ ได้ปะ เรียบร้อยละ บ่
ได้กินแตะกระท่อมนะมื้อ
เบิ่ง งานต่อ มาแล้วบ่ฟุก ครับผมอ้าวห้อยฟุก อันน้ำห้อยเวทบ่เห็นจะเพิ่นจูงไปใส่หอยไปทางใดบ่ล่ะใส่โอ้ยนี่จูงมาอีกล่ะ ใส่ละมาบานนี่เปิดชิปเปิดชิปกับห้อยเวทบานนี่ อ่ะเปิดชิปได้ไปน้องกับห้อยเวทบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานี ควายน้อยๆบักปูน้อยบ่ถึง สองหมื่น เพิ่นว่า หมื่นแปดพัน บักซ้ายเนื้อเลยพี่น้องน้อยๆนะครับผมเปิดชิปนะครับผมอ้าว แม่นี่เนาะเอาเช่ บักผู้น้อยบ่พอสองหมื่น หมื่นแปดพัน โอ้ยต่อรองได้อีกคนว่า บักผู้น้อยพี่น้องสายเนื้อสายขุน
ลูกมันจักบาทล่ะ
เออนั่นล่ะผู้น้อยเนาะ อ้าว ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเป็นกำไรเนาะ เพราะว่าราคามันถูกรับรองได้กำไรแน่นอนล่ะพี่น้อง โอเคเลย อ้าว ฝากเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด แปดแปดสี่ ป๋าเวทบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีมันหมานครับผมอย่าง ว้าย โอ้เอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆป้าขอบคุณเออฟุกลืมอ่ะ มันหมานเลยพี่น้องอ่ะยางต่อ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายได้ก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว งามเนาะเจ้าเลี้ยงจังไดมาปวดโอ้งาม <laughs> คุณเรา อ่ะย่างต่อมาทางพี่พี่น้อง แม่นี่คืองามพี่น้องแม่สาวหน่อย งามงาม งามพี่น้องตัวนี้เดี๋ยว สวัสดีครับขออนุญาต มาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้อง ควายงามแม่สาวงามงามแม่สาวหน่อย ลูกพ่อใดฮึ
ถึงทายาทของเก่าเก่า
ของเก่าเจริญทายาทของเก่าเจริญหน้าหมอท่องชัดเจนสูงร้อยสามสิบได้เนาะ ร้อยสามสิบสองความสูงเพิ่นพี่น้องงามสีดอกเหล้า สีขาวจูนพุ่นละเบิ่งเครื่องเบิ่งหางหางงามพี่น้องควายหางงาม เบิ่งต้นตัวเอาพี่น้องงามดีเปิดเท่าไหร่ฮะ เปิดเท่าไหร่ เปิดเปิด
สี่หมื่นเก้าพัน
หนึ่งเออ สี่หมื่นเก้าสี่หมื่นเก้าเบิ่งพี่น้องบักผ้าเพิ่นหน้าชัดเจนวงเขางามงามสี่หมื่นเก้าพันสี่หมื่นเก้าพันเพิ่นต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันงามได้พี่น้องควายตัวนี้ตัวนี้งาม นี่ อ่ะ มาฝากเบอร์โทรบ้านนี่ ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งห้า
ศูนย์สองหนึ่งห้า สี่สิบเก้าเพิ่นมาจากบ้านอิหยังก็ บ้านน้องสวงเนาะบ้านน้องสวง หัวเรือหัวเรือเนาะหัวเรือหรือบ้านสิงห์ ตำบล
น้องเรือน้องเรือ
น้องเรือเนาะตำบลน้องเรือพี่น้องบ้านน้องสวงหนองเรือแถวหน้าซีนวลนี่แหละเนาะแถวหน้าซีนวลนี่แหละเนาะโอเคเลย <laughs> มีหมูตอนอยู่ทางนั้นมีหมูอ่าเคยไปเที่ยว นะครับผมอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อสี่สิบเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนได้แม่สาวหน่อยงามงามเพื่อนอ้าวมันหมานครับผม
ค่อยหน่อยค่อยหน่อยข้างเธอต้นน่ะต้นเถก
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ตัวนี้ตัวแม่ตัวเถก มาถือ
คือคักอยู่เพื่อนน้องคือคัก คนมาซื้อมาขายหลายหลายพี่น้องคนมาซื้อมาขายก็หลายเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คือคักพอสมควรเลยพี่น้องเนาะ ของหอยนี่ก็งามงามเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ ว้ายโอ้ย ควายเพิ่นเฮ็ดกล่องเอ้ามากลับมากลับมาพี่น้องกลับมามาขออนุญาตเพิ่น หางมันฟาดมึงหันนี่ ท้องบ่ตัวนี้ บ่ท้องเนาะสูงเท่าใดฮึ
ช่วงนี้สามหกสามเจ็ด
สามสิบหกบวกเพิ่นว่า เบิ่งต้นโตยาวอาลาพี่น้องสีดอกเหล้างามงามสีควายตัวนี้งามพี่น้อง สีงามถือว่าสีงามเลยพี่น้องเบิ่งต้นโตยาวเลยนะผมเบิ่งหางเพิ่นหางงามงามพี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นแต่ว่าบ่ท้องเนาะบ่ท้องพร้อมผสมเนาะ พร้อมผสมอยู่
ขึ้นมันโยกหางให้ตัวถึกเสื้อ้
โอ เนี่ยกำลังขึ้นเพิ่นว่ากำลังเป็นสัตว์เพิ่นว่า คำว่าขึ้นนี่คือเป็นสัตว์ที่พี่น้องผู้ใดว่าบางคนเพิ่นบ่เข้าใจ มันเป็นสัตว์เนาะกำลังพร้อมผสมล่ะพี่น้องเพิ่นว่า โอ้เบิ่งนะครับหน้าตาเพิ่นดีหน้าหมอท้องตาแต้มแจ่มแจ่มชัดเจนสีสันดีดีพี่น้องเนาะ เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดสามสิบแปดห้าร้อยครับ
สามสิบแปดห้าร้อยสามหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้อง
<coughs> โอ้ย
อ่ะ
ตอนแค่ผมเหมือนนั้นพอท้ายไปเขาโทรมา
บ่
เกือบว่าสิบคน
ได้บ่ โอ้บ่ <laughs> หมานบ่ล่ะเออเอา
ก่อนดี
โอ้ขายก่อนแล้วโอเค สามสิบแปดห้าร้อยเนาะสามสิบแปดห้าร้อยแม่นี่เอามาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องว่านี่ตัวนี้เบิ่งหน้าตาสีสันพี่น้องต้นโตดีดีตัวนี้พี่น้องสาวหน่อยๆอยู่เฮ้
อีนี่เป็นตัวอ่าง
เออตัวอ่างทองอ่างดีสูงเท่าไหร่ร้อยยี่สิบกว่าเนาะ
นี่บ่ได้วัด
ร้อยยี่สิบกว่าได้พี่น้องร้อยยี่สิบห้าบวกความสูงเพิ่นแต่ว่าต้นโตดีดีแม่สาวตัวนี้ ทองอ่างดีดีนะครับผมเบิ่ง เปิดเท่าไหร่ลูกตัวนี้
ที่นี่เปิดสามสามห้าร้อย
สามสามห้าร้อย
ต่อรองหน่อย
ต่อรองได้อีกแต่ว่าดีเด้อพี่น้องนี่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เด้อตัวนี้วงวงเขาเพิ่นพี่น้องสามสิบสามห้าร้อยสามหมื่นสามพันห้าร้อยเพิ่นว่า งามอยู่พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้ต้นโตดีอ้าวฝากเบอร์โทรลูกวัน
ศูนย์เก้าแปดครับผม
ศูนย์เก้าแปด
สองศูนย์สอง
สองศูนย์อย่างก่อ
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
ครับผมหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งมาจาก
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษโอเคครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเพิ่นได้สามสิบสามห้าร้อยครับ
สามสิบแปด
สามสิบแปดห้าร้อยสองแม่สาวตัวนั้นพร้อมผสมพี่น้องโตใหญ่แล้วตาแต้มแต้มจำชัดเจนตัวนี้ต้นโตดีสีสันดีดีตัวนี้งามนะครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆลูกกันมาเด้อครับผมอ่ะสวัสดีครับขออนุญาต สูงพี่น้องแม่สาวนี่ท้องบ่เฮ้
อันนี้ครับ
ยังทันท้องบ่
บ่ครับ
ยังบ่ทันท้องพร้อมผสมเนาะ
ครับ
โตต้นโต สูงพี่น้องควายตัวนี้ สามสิบเท่าไหร่ร้อยสามสิบเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
บ่เกินสามสิบเอ็ดสามสิบสอง
ไม่มันแม่นบ่ล่ะ
ผม
มันสูงกว่านั้นท้ายแล้วบ่ห้อยแตะ มันร้อยสามสิบ เกือบร้อยสามสิบห้าบ่แล้วพี่น้องสูงควายตัวนี้พี่น้องสูงอยู่ได้เบิ่งหน้าหน้าหมอท้องชัดเจนได้พี่น้องต้นโต เบิ่งดีนี่พี่น้องอ่ะเบิ่งเครื่องเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องอ้าวนี่เครื่องเพิ่นหางเพิ่น อ่ะหางเพิ่นเครื่องเพิ่นท้ายเพิ่นงามอยู่ได้หางงามอยู่พี่น้อง เบิ่งเอามาฟังราคานะเพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮะ
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่โตบักใหญ่พี่น้องสามสิบสี่ได้พี่น้องนี่มันควายหน่อยเด้ควายใหญ่พร้อมผสมต่อรองได้อีกเพิ่นว่าสามสิบสี่
ต่อได้ ต่อรองได้
มาจากไสฮะ
อ่าเสรภูมิครับ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเท่าเนาะเอาฝากเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองหก
สี่สองหก
สองสามหนึ่งเก้า
สองสามหนึ่งเก้า สามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพ่อต่อรองมันควายใหญ่พ่อผสมแล้วพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยควายตัวนี้เนาะเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม
ผม
อ่ะย่างต่อพี่น้องควายราคาควายเหมือนพี่น้อง ย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ยมาเบิ่ง ตัวนี้พี่น้อง ที่ห้อยเวนิดเพิ่นว่านั่นบ่สวัสดีครับ อันลูกผู้พี่น้องงามงามเบิ่งต้นโตเพิ่น ลูกพ่อดัง เพราะว่ามันงาม ลูกผู้ได้พี่น้องตัวนี้ลูกผู้งามงามแม่บักใหญ่ เพิ่นได้มา เท่าไหร่ก่อน ร้อยสามสิบเก้าของห้อยเจียมมื้อนี้ได้มา โอ้ย แม่ใหญ่ลูกงาม เอาเบิ่งให้เบิ่งทายคักๆได้พี่น้องมื้อนี้เพราะมันงาม ลูกชายเพิ่นรองาม ตันดีสีดี เบิ่งวงเขาแม่เพิ่นพี่น้องร้อยสามสิบเก้าแม่เพิ่นหน้าตาบักพร้าวเพิ่นมาเบิ่งทางขออนุญาตทางพี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นแม่ใหญ่ร้อยสามสิบเก้าพี่น้อง อุ้ย อ่านหลานเลยแม่เพิ่น เข้าใกล้บ่ได้มันใหญ่แห้ง ได้มามื้อนี้เปิดเท่าใดบาดนี้
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้าพี่น้อง เจ็ดสิบเก้าแม่บ่น้อยเด้พี่น้อง จ่ายลูกเบิ่งการจ่ายลูกพี่น้องงามแต่ว่ามันเป็นลูกผู้เนาะลูกผู้ก็ดีเด้พี่น้องเพราะว่ามันงามบนขี้ลายเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องอ่าเบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งเครื่องเพิ่น สูงร้อยสามสิบเก้าเด้พี่น้องเกือบร้อยสี่สิบของหอยเทียมมื้อนี้อ้อยหอยเจียม สุดยอดเปิดเจ็ดสิบเก้าต่อรองได้อีกเอ้าฝากเบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ห้อยเจียมบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีได้มาโคมงามงามพี่น้องแม่บักใหญ่เจ็ดสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆมาเบิ่งทางพี่อีกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
แม่มันเชื่องเลยอ่ะ
<laughs> คือคักพี่น้องคือคักพอสมควรบรรยากาศการซื้อการขายคือคักอ้าว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พ่อเล็กโพนทอง
ผมลอยไปทางผมขายแม่หนึ่งเลยครับ
เออ ใส่ก่อนขายแล้ว
ขายแล้วไว้
ยังแม่สาวหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ยังแม่สาวหน่อยห้อยเล็กได้มาเมื่อนี้ บ่ได้ไปเลยโพนทองกับหนองกวากห้อยเล็ก <laughs> ขอโทษหลายๆมันมีภารกิจหลาย
วันเสาร์วันเสาร์ผมขายก่อนผมก็เลยเห็นอาจารย์อาจารย์มา
โอ้บ่เห็นแบบแบบอยู่เห็นแบบแบบ
สวยเห็นบ่ว่า
<laughs> อ่ะพ่อเล็กได้มาเมื่อนี้เปิดเท่าไหร่พ่อเล็ก
ตอนนี้เปิดสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพี่น้องหน้าตาเขางามงามพี่น้องหน้าตาดีหน้าหมอท้องชัดเจนเนาะเบิ่งที่พี่น้องหน้าตาเพิ่นงามดี
แม่ได้ครับ
มันหย่อนแสงนิดนึงเดี๋ยวผมขอทางพี่พ่อเล็กอ่าขอทางพี่อ่านี่เบิ่งพี่น้อง
ทางผิด
เบิ่งต้นโตสีสัน ราคาพอต่อรองพี่น้องควายแม่หน่อยแม่สาวหน่อยของพ่อเล็กมันได้มามื้อนี้ สูงกับประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งดีๆพี่น้องอ่านี่ของพ่อเล็กได้มา พี่น้องเบิ่งเอา สองหมื่น
สองหมื่นห้าครับ
ห้าพันพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรพ่อเล็กวัน
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองพ่อเล็กโพนทองได้แม่สาวหน่อยมาอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม ยังมา แม่สาวหน่อยนี่ก็งามพี่น้อง ต้นโตดีดีนี่ตัวนี้พี่น้องโอ้บักคูน้อยตัวนี้หลายเลยพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศคือคักแห้ง เบิ่งบรรยากาศนะครับผมผู้มาซื้อมาขายก็หลาย ย่างยากพี่น้องย่างยากอ่ะ ขอทางเพิ่นไปเนาะ ผ้ายางเนี่ย <laughs> มันยางยาก <laughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้อง อันแม่ลูกกันบ่นี่
ครับ
แม่ลูกลูกผู้บ่ฮึ
ลูกผู้
ลูกผู้แม่ลูกลูกผู้บ่อนแม่เพิ่นท้องอีกแล้วบ่
ท้องท้อง
ท้องแล้วเนาะท้องอ่างลางเลยแม่เพิ่นพี่น้อง วงเขาเบิ่งบักผู้ลูกชายเพิ่นแต่ว่าแม่เพิ่นท้องแล้วพี่น้องอ่างลางสูงร้อยสามสิบบวกเนาะความสูงเพิ่นเนาะ
กลัวอยู่หรอก
สามกว่าเนาะร้อยสามบวกเลย เบิ่งพี่น้องต้นโตเพิ่น แม่บ้านๆแม่บ้านๆแต่ว่าท้องพี่น้อง เพิ่นเปิดในราคาซื้อสองได้สามสามในท้องบักใหญ่เลยท้องเพิ่นเปิดเท่าใดบาทนี่คมนี่
สี่สิบหก
สี่สิบหกสองตัวสี่สิบหกสามในท้องอีกเด้พี่น้อง หารเบิ่งถือตัวละสองเท่านั้น <laughs> ซื้อสองได้สามเออซื้อสามเออซื้อสองได้สามแต่ว่าลูกชายเพิ่นเนาะตัวนั้นเนาะ อ่ะ ฝากเบอร์โทรในบ้านนี่
เบอร์โทร
ชื่อบ่ได้
จำเบอร์บ่ได้เลย
ชื่อจำเบอร์บ่ได้เนาะเอาบ่เป็นหยังมาจากไสฮึ ข้อว่างพี่น้องเพิ่นมาจากข้อว่างลูกผู้แม่ท้องสี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจอันห้อยหยังล่ะถ้ามีคนสนใจทางนั้น ห้อยออง ห้อยอองจากข้อว่างยโสธรเฮาพี่น้องทางข้อว่างควายสี่สิบหกเป็นตาสื่อตาต่อรองของเพิ่นพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันมานะครับผมอ่ายางต่อพี่น้อง เอาเบิ่งบรรยากาศทางพี่อ่ะเบิ่งอีกทางหนึงพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นบ่นี่ ลูกสาวหน่อย สีสันดีดีลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย ขวัญเพิ่นมาคือหลายแท้ <laughs> ขวัญเต็มโตเลยพูดอ่ะ น้อยๆเดือนหนึงได้ละเนาะนี่เนาะ เดือนหนึงได้แล้วแต่ว่าขวัญบุ้ยจะเป็นขวัญอย่างแน่พี่น้องหลายคัก งามแม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นเขางามงามพี่น้องวงเขาเขาเอิ้นวงเขางามควายตัวนี้เบิ่งวงเขาหน้าตาเปิดเท่าใดคมนี่ สี่สิบห้าพี่น้อง แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบบวกได้เดี๋ยวนี้สี่สิบห้านี่ลูกลูกสาวเพิ่นได้พี่น้องเบิ่นลูกชายลูกสาวได้นี่ลูกสาวเพิ่นงามงามสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้สองตัว วงเขางามสดๆอยู่แม่เพิ่นพี่น้อง
ครับลูกสองครับ
ลูกสองน่ะสี่สิบห้าเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับบัด
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าศูนย์
ห้าแปดห้าศูนย์มาจาก
จันครับ
ขอนแก่นปาดเพิ่นมาจากขอนแก่นนี่พี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองตัวลูกสาวเพิ่นงามงามนะครับสี่สิบห้าเอาขอบคุณหลายๆผมมันมานะครับผมอ่าเบิ่งเบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขาย ควายคือคักคือคักพอสมควรในพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับขออนุญาตอันแม่ลูกกันบ่นี่
เพื่อไปเสียงครับ
ว้ายใส่ละเพิ่นไปใส่ละเพิ่นอยู่ ยายเสงขออนุญาตครับผมห้อยเสงเทวดาสนามขออนุญาตเพิ่นคือได้ลูกสาวมางามลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาวครับ
ลูกสาวป้าลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้องต้นโตดีลูกพ่อใดเฮ้ยห้อยเสง ลูกพ่อใดเฮ้ย
ลูกฟ้าประทาน
ลูกฟ้าประทานเพิ่นว่าอู้ยงามพี่น้องลูกฟ้าประทานเพิ่นว่าเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง หน้าตาต้นโต แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่เฮือนร้อย
แม่มันสูงร้อยสามสิบกว่านี่แหละ
ร้อยสามสิบบวกเนาะหน้าตาหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้องยังสดๆอยู่ในแม่เพิ่น
ครับ
บ่แม่นลูกแรกซ้ำบ่
ลูกแรก
ลูกแรกดิพี่น้องเปิดเท่าไหร่บาทในคมนี่
เปิดไว้หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าพี่น้องบุ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามเนาะลูกสาวงามเด้พี่น้องหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เนาะ
งามกับเมียก็งามเด้
แม่ก็งามนี่หน้าสดๆอยู่ สดๆพี่น้องเบิ่งแข้งขาหน้าตาตนโตสูงร้อยสามสิบบวกห้องหอยเสียงเทวดาสนาม
แม่น
ขออนุญาต
มันก็เกินเนี่ยเกินอย่างอยู่ดอกแต่ว่ามันขายเป็นกล้วยเลี้ยงกล้วยงามครับ
ขออนุญาต เออเกินเนื้อเกินหยังเนาะ เนาะเป็นควายงามเนาะเอาฝากเบอร์โทรหอยเสียงบ้านนี่
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่ง
ขายมือนี้ครับ
เจ็ดขายมือนี่ผู้ใดสนใจโทรซาบ่ได้ซ้ำเพิ่นว่าเปล่าโทรมาขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
เทวดาสนามห้อยเสียงเพิ่นใดมามื้อนี้งามงามพี่น้องโอเคเลย ย่างต่อ
ไป ใส่หัวหน้าเพิ่นน่ะ
อันนี้ก็แม่สาวบ่ แม่สาวคือกันสูงร้อยสามสิบห้าได้เด้เนาะ
ได้อยู่ครับ
ร้อยสามสิบห้าได้แม่สาวพร้อมผสม
ครับผม
พร้อมผสมได้ตัวนี้
ครับ
แม่นาหมอท้องชัดเจนเลยต้นโตพี่น้องต้นโตหางเพิ่นเครื่องเพิ่นพี่น้อง งามต้นโตดีเบิ่งเล็บเบิ่งขา เบิ่งเอาพี่น้องเปิดเท่าไหร่คือแม่นี่
สามหมื่นสี่ครับ
สามสิบสี่มันเปิดไว้พี่น้องเว้ยราคาสามสิบสี่ต่อรองได้เบิ่งหน้าเพิ่น หน้าเพิ่นหน้าสดปักผ้าเพิ่นแข้งขาต้นโตสามสิบสี่
ครับ
ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอ้าวฝากเบอร์โทรหนะครับมัน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามสี่สองหก
สองสามหนึ่งเก้า
สองสามหนึ่งเก้ามาจากไส
เสรภูมิครับผม
เสรภูมิร้อยเอ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ โทรไว้ได้ไว้เพิ่นว่าต่อรองได้นำเพิ่นว่าโอเคครับขอบคุณหลายๆมาครับผม นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลกับพาพี่พาน้องมา เลาะชมก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคงสิพบพอครับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องพบพบกันในคลิปหน้าฝากอีกครั้งหนึ่งบ้านสมหวังชาแนลซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ